ทุกปี ตรุษจีนสงกรานต์ ผมอยากสร้างค่านิยม คนรวยเฉลี่ยคนจน ลดช่องว่างระหว่างความเหลื่อมล้ำ แจกซองแดงตามวัฒนธรรมคนจีน ให้กับผู้ยากไร้บ้าง ผู้กวาดถนน ผู้เสียสละทำงานแรงงาน เฉลี่ย แบ่งปัน เป็นค่านิยมที่ดีในสังคมไทยและควรจะสืบทอดทำต่อไปตลอดนิรันดร์กาล มาช่วยกันทำสืบต่อเนื่องวัฒนธรรมอันนี้กันนะครับ ตรุษจีนสงกรานต์ แบ่งปัน ขอบคุณครับ
นี้วันสงกรานต์นะครับ อยากจะออกไปทำบุญกับคนดีที่ช่วงสงกรานต์แล้วก็ยังต้องทำงานเพื่อประโยชน์ต่อสังคม ช่วงนี้ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ จะถือซองแดงไปในนั้นมีแค่ แปดสิบ บาท แต่เราไม่ได้ไปให้แบบผู้ใหญ่แจกผู้น้อย เราจะไปให้แบบผู้น้อยแจกผู้ใหญ่ เป็นซองเกียรติยศรางวัลแห่งจิตอาสาหรือว่าคนที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมนะครับ